เขาระเบิดพูดเลยตอนลงอ่ะเสียวกว่าหลายเท่าเฮ้ยแต่หน่วงดีหน่วงดีถือว่าหน่วงอยู่แต่ตั้งไม่ได้แต่ก็หน่วงใช้ได้ใช้ได้อ๋อมันปรับโดยอัตโนมัติของมันเองเจอทางชันมากๆเดี๋ยวมันปรับให้ให้ให้เองเลยนี่ไม่ให้แตะเบรกเลยนะอันนี้เอาขาออกเลย นี่เราปล่อยนะนี่เราลองปล่อยเบรกดูนะ โอ้ยเฮ้ยเชอรี่มันไม่เหมือน Raptor ว่ะ Raptor มีหน่วงกว่านี้ Raptor มันสามารถปรับได้ว่าคุณจะเอาความเร็วเท่าไหร่หนึ่งเออเขาเรียกอะไรวะหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ป่ะแต่นี่มันมันตั้งไม่ได้แต่ Raptor มันตั้งได้อืมแต่นี่ปล่อยเบรกไปนะอ่านี่ปล่อยเบรกลงเลยแล้วมันก็ให้มันไหลไปเรื่อยๆเขาระเบิดพูดเลยตอนลงอ่ะเสียวกว่าหลายเท่า
ผมอยู่ไหน
โตครับ เป็นยังไงบ้างครับ ลงเมื่อกี้
เฉยๆป่ะ